สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง ViVi Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ Vivi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่นสอง ในตอนที่ เจ็ด และ แปด ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกัน Vivi ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Vivi ทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดเวลามีอัปเดตตอนใหม่ค่ะ สำหรับในตอนที่ เจ็ด แล้วก็ แปด นี้นะคะ แน่นอนว่าก็ยังคงคอนเซปต์ความฟิน ขายขำ ขายฉากเลิฟซีนไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ และที่สำคัญในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพระเอกและนางเอกก็จะพัฒนาไปอีกขั้นด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าพัฒนายังไง เราไปฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่นสองตอนที่เจ็ดพระเอกบอกว่า มูมู ผมจัดของเสร็จแล้วจะไปดูหน่อยไหม นางเอกประชดว่าอยากทำอะไรก็ตามสบายเถอะค่ะ พระเอกจึงบอกว่า ผมไม่ใช่คนที่จะทำอะไรตามใจตัวเองสักหน่อย นางเอกอึ้งกับการที่พระเอกกล้าที่จะพูดคำนี้ออกมา เธอเลยบอกว่าฉันจะไปหาอะไรกิน พระเอกยิ้มแล้วบอกว่า มูมู ขอผมด้วยสิ นางเอกชงเครื่องดื่มแค่ของเธอเพราะหมั่นไส้พระเอก ทั้งสองคนเลยเดินวนไล่จับกัน พอนางเอกบอกว่าอยากได้มากนักใช่ไหม เอาไปเลย และน้ำร้อนๆก็หกโดนพระเอก ทั้งคู่ร้อนรน นางเอกรีบเอาผ้าเช็ด ส่วนพระเอกก็รีบถอดเสื้อออกจนเห็นแผ่นอกขาวๆล่ำๆ กว่าจะนึกได้ว่าแต่อกของพระเอกที่โป๊นางเอกก็หันหลังให้และบอกให้พระเอกใส่เสื้อ เขาบอกนางเอกว่า ก็คุณบอกเองว่าให้ผมถอด ทั้งสองคนนั่งดูทีวีด้วยกัน เมื่อเป็นพวกละครรักโรแมนติก เลิฟซีน นางเอกก็พยายามจะเปลี่ยนช่อง แต่ขนาดเปลี่ยนไปดูช่องสัตว์โลก ยังเป็นสารคดีสิงโตตอนทำลูกกันเลย พระเอกอมยิ้ม ในขณะที่นางเอกแทบจะเป็นบ้า แถมข่าวเรื่องที่จูบกันในร้านเสื้อผ้าเมื่อวันก่อน ก็ออกทางทีวีอีกด้วย บอกว่าแฟนคลับมู่โจปลื้มกันมาก ตอนเช้านางเอกมาแปรงฟัน เธอลืมว่ามีพระเอกอาศัยอยู่ด้วย เขาอยู่ในห้องกำลังจะอาบน้ำ ท่อนบนเปลือยเปล่า นางเอกจึงลากพระเอกออกมา เธอบ่นว่าพระเอกกำลังจะทำให้เธอเป็นบ้า ทั้งสองคนคุยกันเรื่องรหัสผ่านห้องนางเอก ซึ่งพระเอกรู้ความหมายว่ามันคือวันที่นางเอกได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่ เมื่อปี สองพั พันสิบแปด นางเอกจึงถามว่า คุณรู้จักฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ซึ่งพระเอกก็เปลี่ยนเรื่องหนีเอาดื้อๆ พระเอกมาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต สั่งของออนไลน์มาส่งเป็นลังหน้าคอนโดนางเอก พาผีตั้นไปเดินเล่น เอาขยะไปทิ้ง รับบทพ่อบ้านที่แสนดี ชูหยานไม่มีสมาธิถ่ายงานเลย เพราะก่อนหน้านี้ คนดูแลของพ่อบอกว่าให้ไปเยี่ยมพ่อด้วย และชูหยานก็เห็นภาพข่าว เรื่องพ่อบ้านดีเด่นของพระเอกในอินเทอร์เน็ต พอกลับมาเข้าฉาก ก็ได้รับโทรศัพท์ว่าพ่อของชูหยานหัวใจวาย เขาจึงรีบมาที่โรงพยาบาลทันที คนดูแลของพ่อบอกว่าท่านโหมงานหนัก เพราะไม่อยากให้บริษัทล้ม และอยากให้ชูหยานมีชีวิตที่สุขสบาย เมื่อวันหนึ่งอยากออกจากวงการบันเทิง ชูหยานบอกพ่อว่าเลิกหมกมุ่นกับบริษัทได้แล้ว ผมเป็นดาราดัง เลี้ยงพ่อได้นะ พ่อชูหยานก็เลยบอกว่า ฉันมีเงิน ไม่เอาเงินแกหรอก แล้วพ่อของชูหยานก็ยังพูดอีกว่า แกกลับมาเถอะนะ ฉันแก่แล้ว นางเอกเปลี่ยนชุดเมื่อกองถ่ายเลิกงาน เธอเห็นเนคไทของผู้ชายเส้นหนึ่ง เลยถามสไตลิสต์ว่า ซื้อจากที่ไหน จึงโดนแซวว่าจะซื้อให้พระเอกที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม ส่วนผู้จัดการเจียงก็เปิดข่าวในอินเทอร์เน็ตและถามนางเอกว่า นี่มันอะไรกัน แต่เธอก็ได้รับข้อความจากเวิร์ดลี่ว่าให้มาช่วยหน่อย พระเอกเมามาก นางเอกจึงรีบออกไปทั้งที่ยังไม่ได้อธิบายอะไร พระเอกเมามากจนเสียอาการ ตื่นเต้นกับทุกอย่าง ที่เปิดประตูรถยังหาไม่เจอ นางเอกประคองให้พระเอกนั่งในรถ และเขาก็ถามนางเอกว่า คุณพวงมาลัยผมไปไหน นางเอกขำ และเอามือถือมาอัดวิดีโอไว้ พระเอกยังคงตามหาพวงมาลัย นางเอกเลยแกล้งบอกว่า มันอยู่ข้างหน้าคุณไง เอื้อมมือไปสิ พระเอกจึงขับพวงมาลัยทิพย์และบอกนางเอกว่า ผมขับรถกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย พอขับไปได้สักพัก พระเอกก็วูบไปและดีดขึ้นมาจากเบาะถามนางเอกว่า คุณมาอยู่หน้าบ้านผมได้ยังไง ตะช่างเถอะ เดี๋ยวผมไปส่งเอง มาขึ้นรถขึ้นรถ นางเอกขำจนปวดท้อง แต่เธอก็โอเคตามคนเมาไป นางเอกขับรถกลับบ้าน และพระเอกก็ขับรถด้วยพวงมาลัยทิพย์ไปพร้อมกับเธอ นางเอกแบกพระเอกที่เมาจนเดินเซอยู่ในลานจอดรถ มีรถคันหนึ่งขับผ่านมา เป็นชูหยานนั่นเองที่แวะมาดู เขาบ่นกับตัวเองว่า ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องจริงสินะ นางเอกแบกพระเอกมาที่เตียงนอน เธอถูกดึงให้อยู่ข้างพระเอก นางเอกจึงบอกว่า คุณเมาแบบนี้ ฉันกลัวจะห้ามใจไม่ไหว ฉวยโอกาสกับคุณนะ เท่านั้นแหละ พระเอกก็ตาลุกวาว นางเอกถามว่า สนใจเรื่องแบบนี้หรือไง ส่างแล้วหรอ พระเอกยิ้มและตอบเมาๆว่า ยังหรอก แล้วเขาก็เข้าไปจูบนางเอก กอดเธอไว้แน่น มือป่ายแปะไปทั่วแผ่นหลัง นางเอกระทวยไปทั้งตัว ต่างฝ่ายต่างปลดเสื้อผ้ากันละกัน แต่จู่ๆนางเอกก็ลุกออกมาแล้วบอกว่า เธอจะไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ พอออกมา พระเอกก็หลับไปแล้ว นางเอกจึงเช็ดหน้าเช็ดตัวให้เขา และจูบหน้าผากพระเอก มองใบหน้าหล่อเหลานั้นด้วยความหลงใหล ท่าทาง นางเอกน่าจะหลงเสน่ห์พระเอกเข้าแล้วเต็มๆ เช้าวันต่อมา พระเอกแวะมาดูนางเอกที่นอนหลับอยู่และแอบถ่ายรูปไว้ จากนั้นพระเอกก็มาที่โรงพยาบาล เพราะได้รับข้อความจากเวินลี่ว่า เมื่อคืนพ่อของชูหยานหัวใจวาย ชูหยานมาที่โรงพยาบาลพอดี พระเอกถามว่ามีอะไรให้ช่วยเรื่องบริษัทไหม ชูหยานบอกว่าไม่เป็นไร ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะออกจากวงการ หลังจากจบละครเรื่องนี้ เพื่อมาบริหารบริษัทแทนพ่อ พระเอกถามว่าแน่ใจหรอ ชูหยานบอกว่า ฉันอยากใช้เวลากับคนที่ฉันรักก่อนพวกเขาจะจากไป นายก็รู้ว่าฉันชอบถ่ายรูปด้วย พระเอกเลยถามว่าได้คิดเรื่องการถ่ายรูปผนวกกับธุรกิจหรือยัง และบอกชูหยานว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลย ชูหยานพูดกับพระเอกว่า ฉันเห็นนะ เรื่องเมื่อคืนนี้ นางเอกเป็นคนดี ฉันไม่เคยสารภาพรักกับเธอ เพราะฉันไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ฉันรู้สึกกับเธอแบบไหน แบบคนรัก หรือแบบเพื่อน แต่ฉันก็คอยดูแลเธอตลอดในฐานะเพื่อน พระเอกบอกว่า เธอไม่ใช่ดอกไม้ที่ต้องมีที่กำบังสักหน่อย ชูหยานจึงบอกว่า อย่าสบายใจไป ถ้านายทำอะไรไม่ดีกับเธอแล้วก็ พระเอกรีบบอกว่า อย่ามาคิดแทรกกลางระหว่างเรา ไม่มีช่องว่างให้นายได้เสียบแน่นอน หวนลี่เห็นในเว่ยป๋อว่าเฟยเฟยและนางเอกอยู่ที่ยิม แถมยังมีเทรนเนอร์ผู้ชาย train ให้อย่างใกล้ชิด เขารีบเอามาให้พระเอกดู เท่านั้นแหละ ทั้งสองคนก็รีบบึงจากออฟฟิศไปด้วยกัน เฟยเฟยและนางเอกอยู่กันที่ยิม เฟยเฟยบอกว่า ฉันว่าพระเอกชอบเธอแน่นอน และเฟยเฟยก็เลหนุ่มๆไปด้วย พระเอกและหวนลี่เดินเข้ามาในฟิตเนสพร้อมกัน ถอดสูทออก ปลดกระดุมเสื้อเชิ้ต สายตามุ่งมั่น มองมาที่เฟยเฟยและนางเอก ในจินตนาการของเฟยเฟย เธอเห็นพระเอกและหวนลี่ เป็นคู่ซ้อมออกกำลังกายให้กันอย่างหวานแหวว แต่ความเป็นจริงก็คือ สองคนนั้นแค่ยืนส่งรังสีอำมหิต จนผู้ชายทั้งยิมออกไปเอง เฟยเฟยและนางเอกบ่นกันทั้งคู่ ว่าใจแคบเกินไปหรือเปล่า ห่วงเกินไปไหม พระเอกอ้างว่าเป็นห่วงภรรยาก็เลยมารับกลับบ้าน เบื้องหลังในตอนนี้เผยให้เห็นว่าตอนที่พระเอกและเวิลลี่กำลังขับรถไปที่ยิม เวิลลี่เร็วจนพระเอกชม และพระเอกก็บอกให้เวิลลี่ขับรถแซงคันหน้าไปเลย จบตอนที่เจ็ด Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอส ซีซั่นสอง ตอนที่แปด พระเอกและนางเอกพร้อมทั้งเฟยเฟยกับบทลีมาอยู่กันที่สนามฟุตบอล พระเอกถามว่าที่นี่มีผู้ชายให้มองมากพอหรือยัง เมื่อลูกบอลเข้าประตู เฟยเฟยและนางเอกก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ พระเอกและเวลลี่ทำหน้ากระอักกระอ่วน คนทั้งสแตนมองเฟยเฟยและนางเอกด้วยความไม่พอใจและลุกขึ้นยืน ใช่แล้ว พวกเธอทั้งสองคนดันไปกรีดให้ทีมฝั่งตรงข้าม และเรื่องก็มาจบลงที่สถานีตำรวจ ทุกคนแยกย้ายกัน ระหว่างทางกลับบ้าน นางเอกถามพระเอกว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ในเมื่อมีคนอื่นอีกตั้งมากมาย เฟยเฟยยังบอกเลยว่า คุณน่ะเป็นสามีแห่งชาติ พระเอกถามกลับว่า ทำไมถึงถามล่ะ นางเอกก็เลยบอกว่า คนอื่นคงคิดว่าฉันไม่ได้เหมาะกับคุณที่สุด ในเรื่องความรู้สึก ฉันก็ไม่ได้ติดคุณแจ หน้าที่การงานก็คนละด้านกับคุณ ในฐานะนักธุรกิจอย่างคุณ ฉันไม่เห็นว่าคุณจะได้อะไรจากเรื่องนี้เลย ที่เราเจอกันก็เรื่องบังเอิญทั้งนั้น คุณจะปฏิเสธไม่ช่วยก็ได้ แต่คุณกลับเซ็นสัญญามั่นให้เรายิ่งผูกพันกัน และตั้งใจทำทุกเรื่องหลังจากนั้น ไม่เคยคิดจะฉีกสัญญา พระเอกบอกว่า เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าคุณคิดว่าการมั่นของเราเป็นแค่แผนการ ผมก็จะไม่ปฏิเสธ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ฉีกสัญญานะหรอ เป้าหมายสูงสุดของสัญญานี้ คือทำให้คุณตกหลุมรักผม ผมชอบคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ นางเอกจึงบอกว่า ถ้างั้น ฉันก็มีอำนาจเต็มมือนะสิ นางเอกจึงพาพระเอกเดินไปยังที่ที่หนึ่ง เฟยเฟยและเวิลลี่นั่งคุยกันที่ป้ายรถเมล์ เวิลลี่บอกว่า ดูสิ วันนี้เราใส่เสื้อคู่กันด้วย เฟยเฟยก็เลยบอกว่า งั้นฉันก็คงใส่เสื้อคู่กับคนทั้งสนามแล้วล่ะ เวิลลี่จึงพูดว่า งั้นผมก็มีศัตรูหัวใจเต็มไปหมดเลยนะสิ เฟยเฟยรีบเถียงว่า ไม่มีสักหน่อย ฉันก็มีแค่คุณคนเดียวนี่แหละ ทั้งสองคนยิ้ม เวิลลี่นั่งโอบเฟยเฟยไว้ นางเอกพาพระเอกมาที่สำนักงานจดทะเบียนสมรส เธอบอกว่าเราต้องยกเลิกสัญญามั่นก่อนถึงจะแต่งงานกันได้ ถ้าการมั่นคือแผนของคุณ ฉันจะทำให้มันสำเร็จเอง ฉันคิดว่าการแต่งงานคือการเดิมพัน คุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ พระเอกตอบเธอว่า ผมพร้อมจะเสี่ยงทุกอย่าง แต่ตอนนี้สำนักงานปิดอยู่ นางเอกบอกว่าเราจะนั่งรอที่นี่ยันเช้า จนกว่าจะเปิด ภาพฝันของทั้งสองคนเป็นงานแต่งที่นางเอกและพระเอกสวมชุดบ่าวสาววิ่งในงาน ไปดูลูกที่สนามเด็กเล่น ถ่ายรูปครอบครัว กลับมาที่ความจริง ทั้งสองคนกลับมาที่ห้องนางเอกพร้อมกับทะเบียนสมรส พระเอกอยากวางไว้เด่นๆแบบใครเข้ามาก็เห็น แต่นางเอกบอกว่าฉันจะเอาไปเก็บ พระเอกชวนนางเอกว่าไปนอนกันเถอะ เราไม่ได้นอนมาทั้งคืน นางเอกบอกว่าแต่ก่อนนอนเรามีเรื่องสำคัญต้องทำ พระเอกตื่นเต้นใหญ่ นางเอกจูงมือพระเอกเข้ามาในห้องนอนแขก กล่องเนคไทเป็นร้อยชิ้นวางเต็มห้อง พระเอกถามว่ามูมูนี่มันอะไรกัน เธอตอบว่าคุณได้กลับไปทำงานทั้งที ฉันก็มีของขวัญแสดงความยินดีให้ พระเอกบอกว่าผมก็ชอบนะ แต่มันเยอะจัง นางเอกบอกว่าตอนนี้คุณมีเนคไทพอใช้ไปอีกสองปีแล้วนะ พระเอกจึงถามว่าเนคไทมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม นางเอกจึงบอกว่าตอนนี้เราแต่งงานกันแล้ว ฉันจะใช้เนคไทมัดใจคุณไว้กับฉัน พระเอกจึงบอกว่ามัดผมไปตลอดชีวิตเลยนะ แล้วเขาก็ก้มลงไปจูบนางเอก อุ้มเธอเข้าเอว เดินจูบกันไปทั้งแบบนั้น พระเอกตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสื้อที่ถูกปลดออก เขาเป่าลมหายใจร้อนๆใส่หูนางเอกเพื่อปลุกให้เธอตื่น นางเอกงอแงไม่อยากตื่นแล้วเข้าไปกอดซุกอกพระเอก แถมยังกัดเขาอีกด้วย พระเอกถามว่าเป็นผีตั้นหรือไง จากนั้นพระเอกก็คลุมโปง เล่นผีผ้าห่มกับนางเอกอีกรอบ พระเอกพานางเอกมาบ้านคุณย่า ซึ่งคุณย่าชอบนางเอกมาก จับมือทั้งสองข้าง นางเอกบอกว่าเอายาบำรุงมาฝาก คุณย่าจึงบอกว่ามูมูวันหลังไม่ต้องก็ได้ คุณย่าเอ็นดูนางเอกมาก จนพระเอกตกกระป๋องไปเลย คุณย่าเล่าเรื่องพระเอกให้ฟัง และให้นางเอกดูรูปพระเอกตอนเด็กๆ หนึ่งในนั้นมีรูปที่โดนฉีก คุณย่าบอกว่าพระเอกฉีกรูปแม่ออกไปน่ะ จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นด้านนอก แม่พระเอกเอาดอกไม้มาให้ เธอบอกว่าแม่คิดถึงลูกนะ แต่พระเอกก็ผลักไสบอกเธอว่าออกไป ผมไม่ใช่ลูกคุณ พระเอกบอกว่าเลิกเสแสร้งเป็นแม่ที่ดีได้แล้ว ตระกูลหนานรักแท้ของคุณกำลังจะล้มละลายหรอ คุณย่าจึงพูดว่าลองมองไปรอบๆคฤหาสน์สิ มีดอกไม้สวยๆอยู่แล้ว ช่อดอกไม้สีฉูดฉาดของเธอ มันไม่เข้ากับที่นี่หรอก และคุณย่าก็พูดต่อว่า มีอะไรก็รีบๆพูดมา แม่พระเอกจึงบอกว่าบริษัทกำลังแย่ แม่อยากให้ลูกช่วย ให้บริษัทของเราได้เป็นคู่ค้ากับบริษัทลูก พระเอกบอกว่าคิดจะกลุยทางให้หนานจินเทียนหรือไง แม่พระเอกจึงบอกว่าเปล่านะ ลูกคิดมากไป แม่แค่อยากร่วมงานด้วย พระเอกบอกว่าออกไป คุณย่าจึงตัดบทด้วยการพาพระเอกไปดูลูก นางเอกแนะนำตัวกับแม่พระเอก เธอจึงเอากำไลหยกยัดใส่มือนางเอก แต่นางเอกก็ตัดสินใจวิ่งเอามาคืน เพราะมันแพงเกินไปฉันรับไม่ได้หรอก แม่พระเอกจึงขอร้องนางเอกให้ช่วยคุยกับพระเอกหน่อยได้ไหม ฉันไม่ขอให้เขาให้อภัย แต่อยากให้เขาเข้าใจว่าฉันไม่ได้ไร้หัวใจอย่างที่คิด นางเอกถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงหรอคะ ลองถามตัวเองดูว่าคุณได้แสดงความรักต่อเขาบ้างไหม แม่พระเอกบอกว่าตอนแรกฉันก็โทรหา ส่งของมาให้ แต่พ่อเขาก็ตัดสายแล้วก็คงเอาของไปทิ้ง นางเอกจึงถามต่อว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะ คุณได้พยายามติดต่อเขาไหม ตอนพ่อเขาเสีย คุณก็ไม่ได้ติดต่อมา นางเอกบอกว่าทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้ว ถ้าต่างคนต่างอยู่ มันก็ไม่เลวร้ายหรอกค่ะ ในเมื่อตอนนี้ทุกคนมีความสุขดี เราอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ แม่พระเอกบอกว่า เธอไม่เข้าใจหรอกว่าความเจ็บปวดที่ต้องเลือกมันเป็นยังไง นางเอกยิ้มและบอกว่า คุณมีอิสระที่จะเลือก แต่คุณเลือกความรักมากกว่าความรับผิดชอบ ฉันจึงคิดว่าคุณไม่ควรคาดหวังความเห็นใจจากพระเอก และหนูเคารพการตัดสินใจของเขา ซึ่งพระเอกก็ได้ยินทุกอย่างที่นางเอกพูดกับแม่ของเขา บนรถ พระเอกขอบคุณนางเอกที่อยู่ข้างเดียวกันและถามว่า คุณว่าผมเลือดเย็นไปไหม นางเอกจึงตอบว่า คุณไม่ต้องทบทวนตัวเองหรอก คุณไม่ได้ผิดอะไร แผลจากคนในครอบครัวย่อมลึกที่สุด ถ้าเป็นฉันอาจจะโวยวายมากกว่านั้นก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะเติมเต็มส่วนที่ขาดไปให้คุณเอง ผู้จัดการเจียงเดินมาหาชูหยานแล้วบอกว่า ฉันรู้ข่าวแล้วนะ ชูหยานจึงบอกว่าฝากดูแลนางเอกด้วย เธอกำลังดัง ต่อไปคงต้องเจอเรื่องอะไรอีกมาก ผู้จัดการเจียงบอกว่าฉันรู้นะ ว่านายชอบนางเอก แต่บางทีคนเราดวงมันไม่สมพงษ์กัน ชูหยานก็เลยบอกว่านั่นสิ ถึงผมจะรู้จักนางเอกก่อน แต่เธอก็ดันไปตกหลุมรักพระเอก ผู้จัดการเจียงบอกว่า แต่เขายังไม่ได้แต่งงานกัน นายก็ยังมีโอกาสนะ ชูหยานอึ้งไปแล้วบอกว่า ผมไม่คิดว่าพี่จะพูดแบบนี้นะเนี่ย แต่ความรักของผมวางอยู่บนความเคารพของอีกฝ่าย เมื่อนางเอกเลือกแล้ว ผมก็เคารพการตัดสินใจเธอ ผมเคยคิดว่าผมรักเธอ แต่ผมคิดว่ามันเป็นความปรารถนาดี อยากให้เธอมีความสุขมากกว่า แววตาของผู้จัดการเจียงเปลี่ยนไป เมื่อชูหยานเดินออกไปขึ้นรถแล้ว เธอนึกถึงเรื่องราวในอดีต ผู้จัดการเจียงหยิบโทรศัพท์น้องชายมาดู เขาโวยวาย ผู้จัดการเจียงจึงถามว่า เซียหลินนี่ใครหรอ ฉันก็แค่เป็นห่วง น้องชายของเธอบอกปัดและบอกว่าไม่ใช่เรื่องของพี่ ผู้จัดการเจงนั่งคุยกับเจินเป่าหุยที่ร้านชา เธอบอกว่าเท่าที่ฉันรู้ ตอนนี้คุณมีรายการสดแค่รายการเดียว ไม่มีหนังหรือละครเลย อีกหน่อย ทุกคนก็จะลืมคุณ เจินเป่าหุยจึงถามว่า บอกมาเถอะว่าเรียกฉันมาทำไม ผู้จัดการเจงตอบว่าฉันช่วยทวงคืนสิ่งที่เคยเป็นของคุณได้เจินเป่าหุยก็เลยถามว่าแต่คุณเป็นผู้จัดการนางเอกไม่ใช่หรอผู้จัดการเจงก็เลยตอบว่าบางอย่างก็ไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกและอธิบายเรื่องเวลาในรายการที่นางเอกจะไปออกอากาศพร้อมเจินเป่าหุยคุณมีเวลาร่ายมนต์ใส่พระเอกสิบนาทีแล้วจากนั้นทุกอย่างที่เคยเป็นของเธอก็จะกลับมาเจินเป่าหุยนิ่งคิดแล้วบอกว่าเขาไม่อยู่กับฉันนานขนาดนั้นหรอกผู้จัดการเจงยิ้มรายแล้วบอกว่าคุณแค่พูดถึงข้อตกลงของเขากับนางเอกแล้วเขาจะสนใจ ชูหยานมาพบผู้บริหารของบริษัทหนึ่งเพื่อเจรจาพ่อของเขาโทรมาถามด้วยความเป็นห่วงชูหยานอธิบายรายละเอียดต่างๆในการประชุมเมื่อจบแล้วผู้บริหารก็ชวนชูหยานไปทานข้าวด้วยและพวกพนักงานก็เมากันว่าบริษัทเราคงไม่เรียกชูหยานมาคุยหรอกถ้าไม่ใช่เพราะพระเอกแนะนำมาชูหยานบึ่งมาที่ออฟฟิศของพระเอกจนเหวินลี่ต้องดึงแขนไว้แต่เขาก็ปัดออกและถามพระเอกด้วยความโมโหว่านี่นายมีเอี่ยวเรื่องสัญญาหรอพระเอกบอกว่าถ้าจะขอบใจก็ไม่เป็นไรนะแต่เหมือนนายมาด่ามากกว่าฉันแนะนำให้ก็จริงแต่ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถนายนายกำลังสงสัยความสามารถของตัวเองชูหยานบอกเหวินลี่ว่าขอกาแฟแก้วหนึ่งลาพูดกับพระเอกว่าฉันไม่ได้สงสัยความสามารถตัวเองไม่ต้องให้นายมาแนะนำพระเอกจึงบอกว่าธุรกิจก็เหมือนวงการบันเทิงมันก็ต้องมีเส้นสายแนะนำกันบ้างนายก็รู้นี่พูดยังไงชูหยานก็ยังโกรธพระเอกจึงบอกว่าโอเคฉันผิดเองพอใจหรือยังชูหยานหัวเราะแล้วบอกว่านายดูแปลกใจนะในที่สุดก็หลอกนายได้พระเอกเลยถามว่านี่เล่นละครหรอชูหยานตอบกลับว่าทำไมล่ะฉันเล่นไม่เนียนหรือไงพระเอกปรบมือและยกนิ้วให้บอกว่าสมแล้วที่ได้รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมชูหยานบอกว่าใช่ฉันมาขอบคุณนายเลิกงานแล้วเราไปดื่มกันดีกว่าพระเอกเดินหนีแล้วบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันยุ่งชูหยานจึงบอกว่าเลิกงอนได้แล้วนะพระเอกหันมายิ้มตอบว่าฉันต้องไปรับมูมูชูหยานก็หน้าสั่นไปเลยและบ่นว่ากาแฟก็ยังไม่ได้สักทีเนี่ยจบคำเหวินลี่ก็เดินเอากาแฟเข้ามาให้เมื่อนางเอกมาถึงสถานที่ถ่ายงานผู้จัดการเจงก็ถามว่าพระเอกไม่มาด้วยหรอนางเอกบอกว่าเขารถติดอยู่เดี๋ยวก็ตามมาหน้าห้องแต่งตัวที่แปะชื่อนักแสดงไว้หน้าห้องเจินเป่าฮุยออกมาสลับป้ายชื่อห้องของตัวเธอเองและนางเอกผู้จัดการเจงสั่งอี้หยวนว่าถ้าพระเอกมาถึงให้พาไปที่ห้องแต่งตัวนางเอกเลยนะฉันกลัวนางเอกเจอพระเอกแล้วจะไม่มีสมาธิอี้หยวนพาพระเอกมาส่งตามที่ผู้จัดการเจงได้บอกไว้เมื่อพระเอกเข้ามาในห้องก็เจอกับเจินเป่าฮุยที่เอากาแฟมาให้พระเอกเลยบอกเธอว่าคุณเข้าผิดห้องนะเจินเป่าฮุยจึงบอกว่า อย่าเย็นชานักสิคะ ฉันอยากคุยกับคุณ เรื่องข้อตกลงของคุณกับนางเอก พระเอกวางมือถือแล้วบอกว่า คุณมีเวลาสามนาที เจินเป่าฮุยจิบกาแฟ เงยหน้ายิ้มและสบตากับพระเอก นางเอกผู้จัดการเจงลาอี้หยวนกำลังเดินมาที่ห้องแต่งตัว เจินเป่าฮุยโวยวายว่า ประธานหลิงอย่าทำแบบนี้ แล้วร้องไห้ออกมาจากห้อง คลุมตัวด้วยสูทของพระเอก ทั้งสามคนเดินมาเจอพอดี ทุกคนอึ้งไป นางเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจินเป่าฮุยจึงบอกว่า ถ้าฉันไม่ผลักเขา เขาคงได้ล่วงเกินฉันแล้ว นางเอกจึงบอกว่า เธอสิต้องอธิบาย เสื้อผ้าเธอยังอยู่ดี พระเอกจะไปล่วงเกินเธอได้ยังไง เจินเป่าฮุยจึงบอกว่า ฉันนั่งพักในห้องฉันอยู่ดีๆ พระเอกก็เข้ามากระชากเสื้อผ้าฉัน นางเอกบอกว่า ป้ายชื่อก็ติดอยู่หน้าห้อง จะเข้าผิดได้ยังไง เจินเป่าฮุยบอกว่าฉันก็ไม่รู้ แต่นี่ห้องแต่งตัวฉัน พวกเธอรวมหัวกันหลอกฉันสินะ จัดฉากใส่ความฉันใช่ไหม นางเอกยกมือห้าม ไปยืนข้างพระเอกแล้วบอกว่า เอาละเอาละพอได้แล้ว แสดงได้แค่นี้ อย่าคิดใส่ความใครเลย เคยอ่านความเห็นที่คนเขาวิจารณ์การแสดงเธอไหม มีอะไรแปลกใหม่กว่านี้หรือเปล่า พระเอกมองนางเอกและยิ้มในขณะที่เขากำลังฟังเธอต่อว่าเจินเป่าฮุย และเธอก็แย่งเสื้อสูทพระเอกคืนมา พระเอกจึงเปิดคลิปเสียงที่อัดไว้ เป็นคลิปเสียงเจินเป่าฮุยที่พูดว่า ฉันชื่นชอบคุณมาก ฉันไม่ได้อยากครอบครองคุณไว้คนเดียว แค่คุณมาหาฉันนานๆครั้ง ฉันก็พอใจแล้วล่ะ แล้วก็เป็นเสียงพระเอกเชิญให้เธอออกไป เจินเป่าฮุยอับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน เรื่องเล่าย้อนกลับไป ตอนที่พระเอกวางมือถือ เขาได้กดปุ่มบันทึกเสียงไว้ นางเอกจึงบอกว่าเจินเป่าฮุย ฉันมีสิทธิ์ฟ้องเธอได้นะ ที่ใส่ร้ายสามีฉัน จากนี้ไปทำอะไรก็คิดหน่อย เจินเป่าฮุยสบตาผู้จัดการเจียง แต่เธอก็หลบสายตาเจินเป่าฮุย พระเอกบอกว่า มูมูของผมนี่สุดยอดจริงๆ นางเอกจึงบอกว่า ทำไมไม่เปิดตั้งแต่แรก ยืนฟังฉันปกป้องคุณอยู่ได้ตั้งนาน แล้วเรื่องอัดเสียงนี่คิดได้ยังไงหรอ พระเอกก็เลยตอบว่า ธุรกิจสอนให้ผมระวังตัวจนเป็นนิสัยไปแล้ว นางเอกบอกว่า ฉันไปทำงานต่อแล้วนะ พระเอกจึงหลับตาพริมและเอียงแก้มให้นางเอกหอม ซึ่งเขาก็โลภมาก ให้นางเอกหอมตั้งสองที ก่อนไป นางเอกทิ้งท้ายว่า อย่าคิดจะนอกใจฉันเชียวนะ เบื้องหลังในตอนนี้เผยให้เห็นว่า พระเอกกำลังนอนดูละครที่นางเอกเล่น เขายิ้มและหัวเราะ แต่เมื่อนางเอกเข้ามาถามว่า คุณดูละครฉันหรอ พระเอกก็บอกว่าผมดูข่าวธุรกิจ นางเอกจึงขึ้นคร่อมพระเอก แล้วโถมตัวลงนอนทับ พูดกับเขาว่า คุณชอบแนวไหนล่ะ ฉันเล่นสดให้คุณดูได้นะ แต่พระเอกก็ยังยืนกรานว่า ผมดูข่าวธุรกิจจริงๆ จบตอนที่แปด